เมื่อโลกของเราต้องเผชิญหน้ากับเชื้อไวรัสระบาดครั้งใหญ่ที่ฆ่าชีวิตประชากรมากกว่า เจ็ดพัน ล้านคน เจมส์โคลคือผู้ที่ถูกเลือกให้มาหยุดยั้งการระบาดครั้งนี้ และจากเหตุการณ์ไวรัสระบาดครั้งนี้ มีบุคคลลึกลับอยู่เบื้องหลังทั้งหมด ชื่อของพวกมันคือกลุ่ม สิบสอง วานอน ก่อนจะไปรับชมผมขอฝากกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เริ่มเรื่องมาในปี สองพันสี่สิบสาม เจมส์โคลกับเพื่อนได้เดินท่ามกลางหิมะในเมืองร้างที่ปราศจากผู้คน ซึ่งเป็นผลกระทบจากเหตุการณ์ในอดีต ไวรัสได้ฆ่าผู้คนไปเกือบจะหมดโลก โคได้รับภารกิจให้มาศูนย์ควบคุมโรค ซี ดี ซี เพื่อค้นหาข้อมูลบางอย่าง เมื่อเข้ามาถึงก็เจอโครงกระดูกที่เป็นเป้าหมายในภารกิจครั้งนี้ โคหยิบนาฬิกาขึ้นมาแล้วพูดว่าไว้เจอกันเร็วๆนี้ ตัดมาปี สองพันสิบสาม แคสซันดรา เรียวลี่ ผมขอเรียกเธอว่าแคสซี่กันแล้วกันนะครับ เธอกำลังพูดต่อหน้าแพทย์จำนวนหนึ่ง เกี่ยวกับโรคระบาดตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน และการเกิดไวรัสสายพันธุ์ใหม่ๆ เมื่อการประชุมจบลง แคสซี่เดินขึ้นรถเพื่อจะกลับบ้าน ระหว่างทางเธอก็ได้คุยกับแฟนของเธอ ที่ชื่อแอรอนมาร์เกอร์ เมื่อขึ้นรถมาก็เจอกับโค โคได้บังคับให้แคสซี่ขับรถไปเรื่อยๆ และได้เอ่ยชื่อเธอออกมา ทำให้แคสซี่แปลกใจว่ารู้จักเธอได้ยังไง โคเลยพูดถึงวันเดือนปีเกิดของเธอ ประวัติการศึกษา และทำงานอยู่ที่ศูนย์ควบคุมโรค ซี ดี ซี ในช่วงปี สองพันสิบห้า แคสซี่ประหลาดใจเพราะตอนนี้มันเพิ่งปี สองพันสิบสาม โคก็ถามว่าลีแลนฟอสอยู่ที่ไหน ซึ่งแคสซี่ก็ไม่รู้จัก ระหว่างที่คุยอยู่กันนั้น เสียงไซเรนตำรวจก็ดังขึ้น โคเลยให้แคสซี่จอดรถในซอยข้างหน้า แล้วก็หนีเข้าไปในตึก เมื่อเข้ามาในตึก โคก็เริ่มอธิบายว่าอีกสี่ปีข้างหน้า มนุษย์เกือบทั้งหมดจะตายเพราะโรคระบาด ลีแลนฟอสคือตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดโรคระบาด ซึ่งแคสซี่ก็ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ โคจึงพิสูจน์โดยเอานาฬิกาจากโครงกระดูกวางไว้บนโต๊ะ แล้วใช้มีดกรีดนาฬิกาของแคสซี่ ทำให้นาฬิกาบนข้อมือของแคสซี่ก็มีรอยกรีดตามที่โคได้ทำไว้ ทำให้รู้ว่าโครงกระดูกที่โคไปเจอนั้นก็คือแคสซี่นี่เอง ทันใดนั้นเสียงรถตำรวจก็ดังขึ้นอีกครั้ง โคเลยพาแคสซี่หนี แต่ก็เจอตำรวจดักไว้ได้ และตำรวจได้ยิงสกัดเพื่อไม่ให้โคหนีไปได้ แต่กระสุนลูกหนึ่งไปโดนโคจนบาดเจ็บ และตอนนี้โคเหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว โคซึ่งกำลังจะถูกส่งไปในเวลาอื่น จึงนัดกับแคสซี่ว่าอีกสองปีข้างหน้าให้ไปที่ฟิลาเดลเฟีย โรงแรมจอห์นอดัม ไปหาเขาที่นั่น ทันใดนั้นโคก็หายไปต่อหน้าต่อตาแคสซี่ ในปี สองพันสิบห้า สองปีให้หลังจากเหตุการณ์ที่โคถูกยิง แคสซี่ได้มานั่งรอที่บาร์โรงแรมจอห์นอดัมที่ได้นัดหมายกับโคไว้ แต่โคก็ยังไม่มาจนแคสซี่กำลังจะเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม ทันใดนั้นโคก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับบาดแผลที่ถูกยิง แคสซี่เลยพาไปที่ห้องพักเพื่อที่จะผ่ากระสุนออก พอมาถึงห้องโคก็หมดสติไป ภาพได้ตัดมาในปี สองพันสี่สิบสาม โคได้ถูกจับขังไว้ โดยคาตาลีนา โจนส์ นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมัน ได้ยื่นข้อเสนอให้ทำภารกิจกอบกู้โลก เพราะโคเป็นผู้ที่ถูกเลือก โคจึงยอมทำภารกิจนี้ โจนเลยพาโคไปที่ห้องทดลองเพื่อจะฉีดยากระตุ้น และให้ย้อนเวลากลับไปทำภารกิจก่อนที่จะเดินเครื่องย้อนเวลา โจนได้เน้นย้ำว่าสิ่งที่นอกเหนือจากภารกิจไม่ต้องไปสนใจ เพราะทุกคนที่เห็นนั้นตายไปหมดแล้ว จากนั้นโคได้สะดุ้งตื่นขึ้น แคสซี่ที่นั่งเฝ้ารออยู่ก็ขอให้โคเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังหน่อย โคเล่าว่าสิ่งที่เขารู้ก็มาจากหนังสือพิมพ์ และสิ่งต่างๆที่ประติดประต่อกัน โดยเรื่องเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ไวรัสกลายพันธุ์ได้ฆ่าคนไปกว่า เจ็ดพัน ล้านคน จนเหลือคนจำนวนไม่มากนักที่มีภูมิคุ้มกัน และได้เกิดการแย่งชิงอาหารกัน ทุกคนที่เหลือก็เลยมาหลบซ่อนอยู่ในชั้นใต้ดิน จนมาวันหนึ่งกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ได้ขึ้นมาบนดิน แล้วรวบรวมข้อมูลเพื่อมาปะติดปะต่อเท่าที่จะทำได้ และได้เจอจุดเริ่มต้นของหายนะครั้งนี้ และนั่นคือลีเลนฟอสผู้ที่สร้างไวรัสล้างโลก แคสซี่ฟังแล้วเลยถามว่าทำไมต้องเป็นเธอ โคตอบว่าแคสซี่ที่ทำงานอยู่ที่ศูนย์ ซี ดี ซี ตอนที่โลกล่มสลายนั้น เธอได้ทิ้งข้อความเสียงเอาไว้ แต่ว่าข้อความเกิดความเสียหาย ในข้อความนั้นระบุว่า
นี่คือแพทย์หญิงแคสเซนดรา เลียรี่ เราจะหาทางควบคุมฐานต่างๆของ ซี ดี ซี ฟังฉัน โรคระบาดนี้เริ่มต้นจากลีเลนฟอร์ดผู้อยู่เบื้องหลังโรคระบาด พวกเขากำลังจับตาดูอยู่ เหลือเวลาไม่มากแล้ว พวกเขาอยู่รอบๆตัวคุณ ได้โปรด โค
โคเลยถามว่าลีเลนฟอร์ดนี่คือใคร ซึ่งแคสซี่ก็ไม่รู้อยู่ดี แคสซี่เลยพาไปเจอเจเรมี่ที่บัลติมอร์ เขาทำงานให้หน่วยความมั่นคงซึ่งเป็นเพื่อนพ่อของแคสซี่เอง เพื่อให้เขาช่วยหาลีเลนฟอร์ด เมื่อเจเรมี่ไปค้นข้อมูลมาก็ปรากฏว่าจริงๆแล้วไม่น่าใช่ลีเลนฟอร์ดแต่เป็นลีเลนกอย พร้อมโชว์รูปบัตรตรงรหัสมีคำว่าฟอส เจเรมี่บอกว่าลีเลนจะไปปรากฏตัวอยู่ที่งานราตรีสโมสรที่ ซี ดี ซี โคและแคสซี่ตัดสินใจที่จะไปงานเพื่อฆ่าลีเลน พอไปถึงงานแคสซี่ก็เจอแฟนหนุ่มแอรอนที่เคยเลิกไปแล้วเพราะแคสซี่ชอบพูดถึงเรื่องย้อนเวลาเรื่องโรคระบาดล้างโลกแอรอนไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เลยทะเลาะกันจนต้องเลิกลากันไปเองเมื่อเดินไปสักพักก็ได้เจอกับชายผู้ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะนั่นคือลีแลนฟอร์สโคได้หยิบปืนขึ้นมาเพื่อจะยิงแต่ก็ถูกบอดี้การ์ดขัดขวางเอาไว้จากนั้นทั้งสองก็ถูกจับไปโรงงานวิจัยของลีแลนเพื่อตรวจสอบประวัติว่าเป็นใครแต่พอตรวจสอบแล้วก็ไม่เจอประวัติของโคเลยเลยเอาโคไปตรวจสอบร่างกายจนพบว่าสมองและเลือดของโคนั้นมีวิวัฒนาการล้ำหน้าระดับโมเลกุลลีแลนได้ประหลาดใจมากจึงเดินไปหาโค แล้วพูดขึ้นว่าเขาจำได้ว่าเคยเจอโคมาก่อนเมื่อ ยี่สิบแปด ปีที่แล้วตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด และหน้าโคก็ไม่ได้แก่ขึ้นเลยแต่โคก็บอกว่าไม่เคยเจอกับเขาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ลีแลนบอกว่ามันยังไม่ใช่ตอนนี้แต่ได้เจอกันแน่นอนแล้วถามต่อว่าโคกำลังตามหาอะไรอยู่ใช่จตุระอาชาวันสิ้นโลกหรือเปล่าหรือกลุ่มสิบสองวานอนที่ทำให้โลกนี้ล่มสลาย แต่โคกลับนิ่งเฉยเหมือนไม่รู้อะไรเลยทำให้ลีแลนประหลาดใจอย่างมากที่โคไม่รู้อะไรเรื่องนี้เลย ลีแลนบอกว่าจะเอาโคไปผ่าเพื่อจะวิจัยทำให้เขาอาจจะไม่ได้เจอโคในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด อีกลีแลนบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เรียกว่าพาราด็อกไงโคเลยถามกลับว่าอยากรู้ใช่ไหมว่าพาราด็อกมันคืออะไรแล้วหยิบนาฬิกาสองเรือนขึ้นมาแล้วเอามันมาชนกันเมื่อนำของชิ้นเดียวกันแต่คนละช่วงเวลาเอามาสัมผัสกันจะเกิดแรงระเบิดของช่วงเวลาก่อนจะระเบิดเวลาจะหมุนช้าลง แต่ไม่มีผลกับโคเพราะเขาฉีดยาทำให้เวลาไม่มีผลต่อร่างกายของเขาจากนั้นโคได้พาแคสซี่หนีออกจากห้องเมื่อหนีออกมาแล้วก็เกิดแรงระเบิดขึ้นแต่ลีแลนได้เดินออกมาไล่ยิงโคแต่ยิงได้ไม่กี่นัดก็ล้มลงนอนกับพื้นโคเลยเดินเข้าไปหยิบปืนจากมือลีแลนแล้วก็ยิงเขาจนตาย แต่โคก็ต้องประหลาดใจเมื่อลีแลนตายไปแล้วแต่ทำไมอนาคตก็ยังไม่เปลี่ยนอยู่ดีเพราะว่าถ้าอนาคตเปลี่ยนโคจะถูกลบตัวตนออกไปทันทีโคเลยบอกแคสซี่ให้หนีไปให้ไกลจากที่นี่อย่าให้พวกองค์กรสิบสองวานอนตามตัวเจอเขาจะกลับไปรายงานเรื่องลีแลนและเรื่องกลุ่มสิบสองวานอน ว่ากลุ่มสิบสองวานอนนั้นคือกลุ่มที่ทำให้โลกล่มสลายตัวจริงเมื่อโคกลับมาปี สองพันสี่สิบสาม ก็รายงานกับโจว่าเขาฆ่าลีแลนไปแล้วแต่ทำไมอนาคตก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงแต่ก็ยังมีกลุ่มที่ทำให้โลกล่มสลายนั่นก็คือ กลุ่มสิบสองวานอน ในปี สองพันสิบห้า ณ ศูนย์การแพทย์จิตเวช เจ ดี People ได้มีทนายของลีแลนกำลังคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังวาดรูปบางสิ่งบนกำแพง ทนายได้เล่าว่าลีแลนตายแล้วและได้ทิ้งมรดกก้อนโตไว้ให้เพื่อที่จะสานต่องานของเขา เธอคนนั้นก็คือเจนนิเฟอร์ลูกของลีแลนนั่นเอง เจนนิเฟอร์เกี่ยวอะไรกับกลุ่ม สิบสอง วานอน หรือเธอคือผู้ก่อตั้งกลุ่ม สิบสอง วานอนกันแน่ และจตุระอาชาวันสิ้นโลก ที่ลีแลนพูดนั้นมันคืออะไร โคจะหยุดยั้งโรคระบาดครั้งนี้ได้อย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ